สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุง Charoen เก้า แชนแนล อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญจะมาทำมุ้งลวดอีกนะครับ มี เอฟ ซี บอกนะครับว่าทำสองคลิปก่อนนะดูไม่ค่อยทันนะครับ ให้ทำใหม่นะครับ อันนี้ลุงเจริญก็มาทำวิธีตัดนี่ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ คลิปก่อนๆก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ตัดแล้วมันก็ประกอบเป็นมุมครับ ส่วนมากตอนนี้จะเน้นวิธี วัดนะครับ วัดขนาดนะครับอืม อันนี้ก็เราก็ตัดปกตินะครับ ตัดปกติ ตัดสามารถใช้เลื่อยมือตัดก็ได้ครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือ หรือแม้กระทั่ง ไม่มีเครื่องมือไม่มีสว่านไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เจาะประกอบเราก็อัดตัดอัดให้แน่นแล้วก็อัดมุ้งลวดมันก็อยู่ได้ อันนี้วิธีวัดนะครับ เราต้องวัดบนวัดล่างวัดซ้ายวัดขวานะครับ ทุกบานเลยนะครับ มุ้งลวดนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็จะเวลาตัดเราก็จะลดไปสามมิลนะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็มาประกอบก่อน ประกอบมุมมุมตัวประกอบเนี่ยเขาก็จะมีขายนะครับ จะมีขายอยู่ แบ่งซื้อก็ได้ครับ ทีละสิบตัว ทีละสิบตัวก็ได้เขาขายทีเป็นร้อยหรือเป็นสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยเขาจะใส่ถุงขายนะครับ อันนี้นะครับ ความกว้างความกว้างเจ็ดสิบ แล้วก็จะลดสามมิลนะครับ ลดสามมิลมันกว้างเจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบจุดสามนะครับ นี่ แล้วก็วัดดูเจ็ดสิบจุดสามเราก็ตัดเหลือเจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนพอดีเลย ลดไปสามมิลนะครับ เพื่อมันให้มันหลวมนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้สะดวกนะครับ ความกว้างความสูงก็เช่นเดียวกันครับ ความสูงนี่ก็ ลดไปสามมิลเช่นเดียวกัน ความสูงร้อยสิบเจ็ดนะครับ มุ้งลวดบานมุ้งลวดร้อยสิบเจ็ดเซน ทีนี้เราก็ลดไปสามมิล ไอ ความสูงมันร้อยสิบเจ็ดจุดสามนะครับ เราก็ตัดเหลือร้อยสิบเจ็ดนะครับร้อยสิบเจ็ดลดไปสามมิลเช่นเดียวกันครับ เสร็จแล้วเราก็ ประกอบยิงลูกรีเวทอะไรไปให้มันแน่น จริงๆถ้ามันอย่างหนาไม่ต้องยิงก็ได้ครับ มุ้งลวดแต่ก่อนเขาไม่ต้องยิงอัดแล้วมันก็แน่นแล้วครับพอเราอัดมุ้งเข้าไปแล้วขึงมุ้งเข้าไปมันก็แน่นนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่เส้นกลางนะครับ ใส่เส้นกลางไป เส้นกลางนี้เราก็วัดกึ่งกลางใส่เพื่อไม่ให้มันเวลาเราขึงมุ้งไม่ให้มันแอ่นเข้ามานะครับ ทำงั้นมันจะโค้งเข้ามาด้านในทำให้ตรงกลางมันหลวมได้นะครับ นี้คือลุงเจริญหลายคนถามมาดูไม่ทันเขาบอก ทำให้ดูใหม่ได้ไหม ก็มีลูกค้ามาถามนั่นแหละครับมาถามลุงเจริญก็แนะนำให้เขาไปดูใน YouTube ลุงเจริญมี YouTube นะเข้าไปดูฮะ เขาก็เข้าไปดู บางทีบานสองบานเนี่ยไปเราไปทำที่ร้านนะเขาไม่อยากทำให้หรือบางคนเขาก็อยากทำนะครับอยากทำอยากเป็นงานอดิเรกเนี่ยอืม ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรทำแก้เซ็งมุ้งลวดบานสองบานมุ้งลวดห้องน้ำมุ้งลวดห้อง แม่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ ทำ เขาก็ ทำเองฝึกทำเองทำแล้วมันหายเครียด บางคนอายุหลังเกษียณแล้วอยู่บ้านเฉยๆมันเครียดไม่รู้จะทำอะไรนะ ทำอะไรก็ก็แก๊กๆไปมันก็เป็นความรู้นะครับ เพราะว่ามุ้งลวดเนี่ยมันทำ ทำเองได้มันไม่ยาก เพราะไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะ มีเลื่อยอันเดียวแล้วก็มีสว่านอันเดียวด้วย สมัยนี้ยังมีสว่านไอ้ที่ว่าสว่านไร้สายนะครับสะดวกสบายทุกอย่าง เราก็ตอกเราก็อัดเข้าไป ถ้ามีอีกอย่างนึงเราก็ใช้ยิงเอาก็ได้ครับใช้ไอ้ขอบมันนี่แหละขอบมุ้งลวดนี่แหละ แล้วก็ผ่าผ่าผ่าเอาใช้ลูกริเวตยิงก็ได้ครับ ถ้าอย่างนี้มันก็จะสวยหน่อย อันนี้มันก็จะห่างเดี๋ยวเวลาเราอัดไปมันก็สนิทนะครับ ตัดมันห่างหน่อย แล้วอัดมุ้งไปมันก็สนิท อันนี้เราก็จะมาอัดมุ้งแล้วครับ วิธีอัดมุ้งก็คือเอาเลยมาสักนิดหนึ่งนะครับสักครึ่งเซนนะครับจากไนล่อนกดให้แน่นอันนี้มันเป็นมุ้งไงไนล่อนมันจะอัดยากนิดหนึ่งนะครับมันจะเด้งคืนมานะครับ ให้เลยเป็นนิดหนึ่ง ที่จริงมุ้งไนล่อนไม่ต้องให้เรียบร้อยก็ได้ฮะให้มันโผล่ขึ้นมาด้านริมอีกข้างหนึ่งก็ได้มันจะทนมากเลยแต่ถ้าเราไปตัดสนิทพอดีร่องไม่เห็นเรียบร้อยแต่ว่าเวลาเราไปล้างอะไรเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับแต่ถ้ามันโผล่หัวขึ้นมาเนี่ย มันก็มันก็จะทนนะครับถ้าเราทำใช้เองเนี่ยโผล่หัวขึ้นมานิดนึงโผล่ขอบมันนะนะครับ ส่วนมากสังเกตเห็นมุ้งไฟเบอร์มุ้งเลื่อนนะครับเขาจะ ด้านด้านอีกด้านมึงจะขยุกขยุยออกมานะครับมันมันโผล่มาดูเหมือนไม่เรียบร้อยนะครับแต่ความทนมันมีนะครับ แต่ถ้าตัดเรียบร้อยเกินเวลาเราไปซักอะไรกระแทกแรงๆขอบมันก็จะหลุดออกมานะครับ อ่าเราอัดเราก็เอามุ้งเกินร่องไปนิดนึงนะครับ เกิน สักครึ่งเซนหรือว่าสามมิลก็ได้ครับ อันนี้พอเราอัดมันเด้งไปมุ้งไนล่อนมันเด้งนะครับ แต่เราก็หายางมาอัดไว้ก่อนนะ ยางอัดเนี่ยเราอัดไว้ให้แน่นก่อน อัดไว้กันมันเด้งมาก่อน อันนี้ต้องใช้ค้อนไม้นะครับ เพราะว่าถ้าค้อน ค้อนธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดมันพลาดไปโดนมุ้งลวดมันก็ ถ้าเป็นมุ้งลวดมันก็จะขาดนะครับ ถ้าเป็นมุ้งไนล่อนมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราใช้ไม้ปลอดภัยธรรมดาเป็นไม้เหลี่ยมนะครับ อันนี้ลุงเจริญคว้าไม้กลมได้ก็เอาไม้กลมก่อน เดี๋ยวแถวนั้นนะครับ อ่า เวลาตัดยางอัดเราก็ยาวเกินร่องนิดนึงนะครับ เพื่ออัดให้มันย่นอยู่ตรงกลาง เวลาเราอัดมันจะได้แน่นนะครับ ให้มันย่นมา ให้มันย่นนิดนึง ให้มันยาวเกินเกินเกินในร่องที่เราตัดนิดนึงสักครึ่งเซนอะไรนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กเหล็กอัดเนี่ยเขาเรียกเหล็กอัด อัดให้มันเรียบร้อยนะครับ ให้มันลงเสมอกัน ถ้าเราค้อนทุบเนี่ยมันจะกระยุกกระยุย อันนี้ก็เหมือนกันครับ เรามาดูอัดรอบมุมเลยนะครับ อืมนี่เราก็รีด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 อัดไป แล้วก็ค่อยๆเคาะไปก่อนนะครับ ค่อยๆให้มันเคาะเข้าไป ไม่ต้องเคาะแรง ถ้าเคาะแรงมากบางทีถ้าขอบมันบางเราไปพลาดไปโดนขอบมันก็จะบุบนะครับ เดี๋ยวนี้มันทำง่ายนะครับ ถ้าแต่ก่อนนะต้องใช้เลื่อยมือ นะเราก็ตัด ที่มันเกินแล้วก็ตัดออกให้ ให้เกินร่องไปครึ่งเซนนะครับ อย่างที่ลุงเจริญบอกเมื่อกี้ให้เกินร่องไปครึ่งเซน ทำงานพวกนี้มันก็มีความสุขนะครับ ถ้าคนถ้าคน มีใจรักการทำงานอะไรแบบนี้ที่เป็นช่างเป็นการงานประดิษฐ์อะไรพวกนี้ทำแล้วมันจะฝีมือออกมาดีนะครับ ฝีมือออกมาดีถ้าคนตั้งใจนะ ถ้าเราทำแบบขี้เกียจทำแบบไม่ตั้งใจถือว่ามันก็ออกมาไม่ค่อยดีเพราะใจมันไม่ค่อยรักนะครับ งานอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าเราใจรักแล้วมันจะมันจะพิถีพิถันมันจะบรรจงทำออกมานะครับ อืมทำบางทีทำแล้วโอ้ยตอนเที่ยงถึงเวลาวันหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เที่ยงแล้ว ยังไม่ได้งานอะไรเลยเงี้ย เพราะว่าเราทำเพลินนะครับ ช่างบางคนเขาก็ทำดีมากเลยนะครับทำฝีมือดีมากบรรจงทำให้ดีทำให้ลูกค้าดีๆเลย แต่ลุงเจริญเนี่ยก็ทำพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงก็ดีมาก แต่เน้นความแข็งแรงนะครับไม่ถึงกับเรียบร้อยสวยงามแต่เน้นความแข็งแรง ถ้าใช้ใช้วัสดุก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับ แล้วค่อยๆอัดไป บรรจงอัดให้มัน ให้มันเสมอเส้นอัดมันมันไม่โค้งเป็นปุ่มเป็นอะไรนะครับ อันนี้ใส่บานพับ บานพับก็วัดมาสิบสองเซนครับ สิบสองเซนเท่ากัน แต่ถ้ามันบานพับซ้ายขวาบางทีหน้าต่างติดกันมันชนกันเราก็หลบหน่อยนะครับ
เก่งรู้จักแกงกระท้อนหมู
หลบไม่ให้มันชนกันนะครับ
อร่อยว่ะ ลูกสุก
แล้วก็เจาะใช้ลูกริเวตยิง
คล้ายแกงบอลน่ะ
ตัวยิงรีเวทก็ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาท โอเคนะครับ คลิปนี้ลุงเจริญก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ลุงเจริญด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ